สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็ตอนนี้กลับมาอยู่ย่างกุ้งได้ 4-5 วันแล้วนะคะ ฝนตกหนักทุกวันเลย ตกหนักทุกวันจน พื้นที่บางถนนบางสายอะค่ะน้ำท่วมนะคะก็วันนี้วันที่ 30 กรกฎาคมเนาะตอนเช้าก็ฝนตกนะคะแล้วตอนนี้ 9:46 น.เนี่ยก็แดดออกแล้วนะคะ ตั้งแต่กลับมาเพิ่งเห็นแสงแดดวันนี้เนาะ ก็ตอนเช้านี้ตื่นขึ้นมานะคะนี่ก็ได้เห็นคลิปของคุณโมลาเซียวนะคะที่ ได้พาลูกเล็ก หนีสงครามเนาะ ก็เศร้าใจมากเลยนะคะตอนนี้ พื้นที่หลายๆพื้นที่ก็มีศึกสงครามเนาะนี่เองก็คอยติดตามข่าวอยู่เหมือนกันค่ะแต่ข่าวที่จากคนพื้นที่เนี่ยจะน้อยมากๆน้อยมากๆเลยเนื่องจากว่าสัญญาณโทรศัพท์ โดนตัดไปหลายๆพื้นที่ก็เลยทำให้ติดต่อกันไม่ได้ค่ะ ก็ขออนุญาตคุณโมลาเซียวนะคะขอเอาคลิปบางช่วงบางตอนมาลงค่ะ เป็นไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ
ไหมซุงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2024 นะคะ แล้วเราก็ตัดสินใจกันเรียบร้อยแล้ว เราจะออกจากน้ำลันชั่วคราว เพราะว่าทหารกลุ่มหนึ่งมาถึงที่น้ำลันแล้ว แล้วก็ทหารพม่าก็เช่นเดียวกัน แถมกำลังมาเรื่อยๆ แล้วก็เลยกลัวว่าจะมีปัญหาที่น้ำลัน หรือจะมีการสู้รบกันเหมือนที่ลาเซียว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเราต้องหลบไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้เราเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เป็นเวลาเที่ยง 40 กว่านาที ใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะคะ เราเตรียมกันทั้งวันเลย จริงๆก็เตรียมกันมาหลายวันแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ถึงเวลาออกจากบ้านจริงๆแล้ว คิดแล้วก็เศร้า <laughs> แต่ก็ ตรงความลำบากก็จะเป็น ตอนที่เรามีเด็กนี่แหละ คิด <laughs> พูดไม่ออกอะ โอเคไม่เป็นไร งั้นไปกันเลยค่ะ ถามว่าเดมี่วันเหมือนในเสียเอ็ดว่าแต่ไรออกแต่ไรเงือกแวใช่ไหม เราไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ปกติแล้วเราเห็นคนอื่นปกกัน แต่ว่า คราวนี้ถึงคราวเราแล้ว คิดแล้วก็เศร้า ใครก็ใครให้โค้งก็ใครโค้ง
ค่ะคุณโมเองก็มีลูกชายเนาะคนเล็กเพิ่งอายุ3เดือนเองนะคะก็เลยต้องพาหลบหลีกภัยสงครามก่อนเนาะซึ่งนี่เองก็ไม่ได้รู้จักคุณโมเป็นการส่วนตัวนี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อคุณโมทางช่องทางไหนนะคะถ้ามีอะไรที่นี้พอช่วยได้ติดต่อนี้มาได้ตลอดทุกเวลาเลยนะคะก็นี้ ลงเบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์ของคุณโมด้วยค่ะแต่ใส่ตัวเลขแล้วเขาไม่เพิ่มข้อความให้นะคะนี่ก็เลยเป็น สำเนียงพม่าแล้วเห็นเป็นตัวหนังสือไทยนะคะ ก็ ตอนที่ดูคลิปเนาะก็หดหู่ใจมากเลยช่วงที่แฟนคุณโมเอาธงขาวมัดกับรถนะคะ ซึ่งรถที่เขาหลบหนี ภัยสงครามนะคะเขาก็จะเอาธงสีขาวเนี่ยมัดกับรถเกือบทุกคันเลยเพื่อให้รู้ว่าไม่ใช่คนของกลุ่มไหนๆนะคะ นี่เห็นคลิปหนึ่งเนาะในเมืองล่าเสี้ยวที่คนในเมืองที่เขาไม่ได้ หลบหนีออกมา จากเมืองนะคะเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ก็เห็น ปักธงขาวเนาะแล้วบางครอบครัวที่ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถนะคะก็ต้องเดินตอนที่เขาเดินเนี่ยเขาก็ถือธงสีขาวเดินไปด้วย ถ้าตามหลักสากลก็คือการยกธงขาวคือสัญลักษณ์ของการยอมแพ้ สื่อให้รู้ว่า ไม่มีอาวุธ ก็เห็นแล้วหดหู่ใจมากเลยค่ะในคลิปนะคะคุณโมเธอก็ได้พูดว่ามีหลายๆท่านถามเธอว่าทำไมไม่หนีไปเมืองนั้นทำไมไม่หนีมาทางนี้ทำไมไม่หนีไปทางโน้นอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเธอเองก็มีลูกเล็กนะคะอายุ3เดือนเองเนาะในการเดินทางไกลๆก็อาจจะยากค่ะ นี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยตั้งคำถามแบบนี้เหมือนกันว่าโอ๊ยทำไมไม่หนีมาทางเชียงตุงทำไมไม่หนีมาทางท่าขี้เหล็กทำไมไม่หนีไปโน่นนี่นั่นแล้วนี่ก็ไปเจอคลิปหนึ่งพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอัดคลิปลงนะคะพอนี้ได้ฟังแล้วนี่ก็อึ้งเหมือนกันเพราะนี้เองก็ลืมที่จะคิดถึงตรงจุดที่เขาพูดนะคะเขาบอกว่าในการที่จะหนีภัยสงครามไปเมืองเมืองนึงเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนตัวเธอเองเธอมีพ่อที่ป่วยติดเตียงสองก็คือการที่จะหนีไปเมืองเมืองนึงเนี่ยมันก็ใช้เงินมากนะคะแค่จะไปเมืองเชียงตุงซึ่งอยู่ไกลมากเนาะเพราะว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขง หรือแม่น้ำสารวินนะคะแค่ค่ารถก็ปาไป หลายล้านแล้วเธอพูดอย่างนั้นเนาะอันนี้คืออ้างอิงมาจากคลิปของเธอนะคะ มันต้องใช้เงินเยอะแล้วถ้าเราไปถึงเมืองเมืองนั้นถ้าเรามีญาติพี่น้องมีคนรู้จักก็ง่ายหน่อยนึงแต่ถ้าเราไม่รู้จักใครเลยแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนถ้าเช่าโรงแรมอยู่ถ้าเช่าบ้านอยู่ก็คงไม่ไหวแล้วไหนจะอาหารการกินอีกนะคะแล้วจะไปหางานอะไรทำในถิ่นของ ที่เราไม่คุ้นเคยเลยเราก็ยากเธออัดคลิปมาอย่างนี้นี่ก็คิดว่า มันก็จริงเนาะแล้วก็มีหลายๆท่านนะคะที่ถามมาที่นี่เหมือนกันว่าแล้วเชียงตุงล่ะไม่ตั้งศูนย์พักพิงช่วยเหลือเหมือนเมืองอื่นๆหรอนะคะจริงๆเชียงตุงก็นำโดยพระสังฆาเจ้าคู่ทั้งหลายฝ่ายไตหลวงนะคะก็ได้ออกมาตั้งศูนย์พักพิงช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจากรัฐฉานเหนือมาได้เกือบเดือนกว่าๆแล้วเหมือนกันอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์บอกกล่าวนะคะท่านไหนที่มีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักที่แถบนั้นแล้ว อยากจะลี้ภัยมาอยู่ทางเชียงตุงแต่ไม่รู้ว่าจะต้องไปพักพิงที่ไหนนะคะสามารถติดต่อได้เดี๋ยวนี้จะวาง นี่จะวางคลิปติดต่อนะคะไว้ข้างล่างเนาะก็คือก็สามารถติดต่อตู้ปีที่วัดยางปูนะคะหรือวัดว่านแงนที่นี้ไปทำบุญที่หมู่บ้านของซิมฮักอะค่ะก็ติดต่อได้นะคะเดี๋ยวนี้จะเอาเบอร์ติดต่อใส่ไว้ในคลิปด้วยนะคะสถานที่วัดที่สามารถมาลี้ภัยในเมืองเชียงตุงได้มี10ที่ค่ะก็คือ1วัดจองเมืองเปง2ก็คือวัดจอมสลีค่ะ3วัดตะมอตะย่าจองเมืองนายค่ะ4วัดว่านปั่นค่ะ5วัดหนองผาวัดช้างเผือกค่ะ6วัดป่าแดงภายเมืองนะคะ7วัดบ้านตองค่ะ8วัดยอนอองค่ะ9วัดมหาโพธิค่ะ10วัดยังปูค่ะที่สอนภาษาอังกฤษชื่อเสียงดังๆในเมืองเชียงตุงนั่นเองนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตแจ้งเนาะเผื่อท่านไหนที่มีคนรู้จักแล้วแบบ เขาอยากจะลี้ภัยมาที่เมืองเชียงตุงแต่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเช่าบ้านเช่าห้องก็ลำบากก็ติดต่อท่านเจ้าครูหรือ พี่ๆเขาไปได้นะคะค่ะก็คลิปนี้ก็ <laughs> มันยังไงไม่รู้เนาะค่ะ ก็คลิปนี้ก็จะลาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นิได้ทำคลิปออกมาได้เรื่อยๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านมากที่ไม่ข้ามโฆษณาเนาะ ทำให้นิได้ค่าขนมจาก YouTube ด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ